ว่าเอ๊ะร่างกันเยอะตลอดเอ่อรถน้ำมันเบ็ดบ่อืมขี้น่าได้รถน้ำมันเบ็ดบ่เติมเลยบ่ป้าโบ่มีเงินโอ้ยจะจมลายนะบ่มีเงินนะเข็นเพื่อนเป็นหลังแล้วียังก็ได้แล้วยังเงขี้จมบ่มีเงินเดี๋ยวเยอะเออบ่คักได้นั่น่อยได้เออสร้างกเงินเลยเออสร้างกงเงินเลย สิไป,ปต้อนันเลยนี่เราสั่นเนาะเออหลัหนเงินไปต้อนมันแล้วมันหมดแล้ว <c oughs> ไปหมดแล้วไปหมดแล้วบ่ฮะฮันคั่วบเ่เฮ็ดเฮ็ดฮันคั่ <c oughs> วก็เฮ็ดอ่าเดี๋ยวจะนอยสิไป,ปสั่งใหม่ให้เลย ับสบายที่ปุญญาบุญตูดตะธานที่เข่ามาหบชมคลิปนี้มื่อวานนอ้องเบลลี่สิมาจอบ,บเบางขึ้นอาปลาพี่น้องเอ้ยเสาปาลาเราเห็ดยังกินเด้พี่น้องอืมเสาปาลาเพะเล็ดยังกินพี่น้องโอ้สีเหลี่ยมอะเลยที่บนทางกันเห็ดพี่นอ้องใส่ประตูประตังอย่างเรียบร้อยอ้าอพี่น้องเลย สบายดีสบายดีสบายดีก่อนสบายดีอเ,เออเห็นยังกินเสือปลาอืมอ่ะเสือปลาอ่ะใส่ไม่เจ้าได้เสื้อผ้าน้ำเขานุ่งยุงบบ่กขึ้นนุ่งแต่เสือตัวเกา่ามาคือว่าเฮาหายเจ้าอยู่คือเฮาหายเจ้าอยู่เสื้อผ้าฮะเฮาวไว้เจ้าไห้นี่ศกกลมตานี่คือบอกมานุ่ง ฮนุ่งขาดเสื้อนี่จะเอาเอาเสื้นอน้ำอึกหนูโอ้ยนุ่งเสื้อขาด,ขาดาตลอด,ลอดอเคยได้เสื้อไหมโมเมนต์ตนเราต้องนุ่งได้ได้เครื่องมาต้องนุ่งเออเราสิแกงน้ำมะหิตเปทนองไก่ปั๊ดกแกงน้ำใหม่เปต่แซ่ดแค่อะไปลาเนี่ยเป็นยังไงน้องร <c oughs> ับอยู่บ่ซีแล้วแล้วเฮือนเราเป็น้องไกลน้องใหญ่ขาดอะไรฮะแล้วบ่ ชิมมาเกี่ยวเข่าก่อนบ่บ่สานเจ้าชิมมาเกี่ยวเข่าบ่เออยังบ่แล้วบ่ลังหนังอ่ะเออเป็นเน่้เจ่อไว้จาะก่อนต่อ ตอกกระเจาะแหลยพาย,ยิไปตอกเลยมันแตกสางมือสิบเขาก็ต้องเจาะคนเห็ดบูปเป็นน่ะตอกเลยย่องแล้วแน่เราก็สิลดลดลงห้ยคาแรงอ,งอ,รงอ <c oughs> ย่างนี้น,น <c oughs> <c oughs> อกช่างนอกเป็นไขยแล้วพายผู้ช่างนะบอเป็นไข่บอช่างหนึ่งออันน่ะเสาวไม่ตัว ไม่เจลซีไซเออันนี้นี่พ่ออยู่บ่คันไดนี่ใช่ว่าวไปใส่เบอร์มิสเซ็นไหมมัดเราบ่ฮะบุ้นเรือบ่เอาขั้วเรือบลกหลายเซ็นทั้งหมดมัดก่อนเนาะโอ้พี่มันโตเฮ็ดคันใดนี่เอาตัวใหญ่นี่บ่เอออตัวนั้นละคักใหญ่ดีอืมคันเรือก็สิประมาณหน่อยหนึ่งเนาะ ไม่นี่พอดีอยากเจ๊ะเลยคข้าไปหน่อยกินเข่าแล้วบ่ล่าไรบะแซงย่างเขาย่างม่ได้กินกินแล้าบ่มีอาหารกินบ่อทานไม่ใช่หรอกคอยกันจะกินน้ำเจ้าแหละบ่มีอาหารกินคือกันกินแจ่วอยากกินแดงแล้ว à thôi bình nhong đi. cái tiếng đèn nhăng bỏ, em loại nhăng bỏ, bơi ra. để xui rồi phải. bưng áo ngần hay đó. à, coi, em vaym con điều ai chừng lột để ai chỉ, chúc ngần, thưa nhau sẽ bùn phần Ở thẹn. để dạng nhang bèo, áo Ở một là hai trăm ngàn, một là อันยืมรถได้นี่ไปซื้อเอ็มลอยเด้อซื้ออยู่วันดงนี่เอามาแพ็คหนึ่งรถเด้อซื้อมาแพ็คหนึ่งรถเอามาให้กับเจ้ากิน,กกนเอเดี๋ยวเราจะเอาม้ำมันเออยางก็จะต้องรถเออรถน้ำมันเบรดบอห์ขี้นี่ได้รถน้ำมันเบรดบนเติมเลยบ่ป้าทุกผมมีเงิน โอยจะจมลายนะบูมีเงินนะเพื่อนเป็นหลังแล้วยังก็ได้แล้วยังคิจมบูมีเงินดยกเอบค่ะเด้นอนนะด้เออชาจะเา้งเงินเออาะต้องเงินนิไปต่อหันเลยนี่เราซานเนาะเออังนกมัแล้วมันแล้วไปมันแล้วบ่อันขั้วบ่เฮ็ดเฮ็ดท่านขั้วก็เฮ็ด อ่าเดี๋ยวจะน้อยสิไปสร้างใหม่ให้เลยท่านขั้วนี่อ่าวัสิโกะออกมาทางทางทั้งหลังนี่แหละท่านขั้วนี่ค่าสร้างนี่ประมาณเท่าไรค่าสร้างนี่บ๊บ่๊อบบบบใส่ใส่แบบแบบโค้งลงใดน,นะแบบว่าเขาตั้งตั้งโค้งลงค้าึ้นมาแบบแบบของไอ้นี่ไงแบบเดียวกันเลยตั้งโค้งลงค้าแล้วก็มุ่งไม้เส้นแต่ว่าตัวลุ่มมันนี่เขาใส่ไม้ไม่สลานี่แอบมบแอมตัวลุ่มงน่อยนึงแล้วก็เทิงนั้นใส่ไม้เส้นจ้างกันเลย ซอยเราคือเท่านี้หมดแมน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 แต่ว่าซอยน่ะครึ่งนึงเป็นทลาเออครึ่งหนึ่งเอาตัวนาโต้ซะเลยครึ่งหนึงแบบเป็นเซนเออแมนแมนแมนอีกครึ่งหนึ่งเอาแบบนั้นเพราะว่ามันมันจังสีงามในพี่น้องเนาะแล้วก็มันกัสีง่ายกว่ากันอีกมันกับ่บ่มีลวดลายหลายอย่างแต่เจ้าของเฮือนเพื่อนนี่คอยคอยให้ลื้อทั้งนั้นออกเลยให้เราเอาออกแล้วจังน่อยนี่ วกเออต้องเทินขั้วมันต้องเป็นทางนั้นอยู่แล้วอ่าเทินขั้วนี่ก็ออกไปนี่ประมาณสองเมตรนี่พอดีบ่อซานน้อยพอดีสองเมตรพอดีแล้วชำมันกััวเขาชำมันกลัวพอดีเนาะขั้นกว้างลายกันมันชิเลยดิสองเมตรกับหลังคามันก็ชิเลยออกไปหาเสนเป็นสองเมตรหาซิบเนาะถึงหลังคามันเนาะแต่เฉพาะโตเฮือโตฮอนเนี่ยมันอ่ะสองเมตรสองเมตร เสามันนะคอนเมียนจุกได้เนี่ยนะเอาเว้าวนะแม่ค่าสรางค <c oughs> ุณยังจะบุญเพิ่มบ้างนั่นไรสร้างใหญ่อู้หูางใหญ่กับงานหลายเลยเนาะมาอยู่บ้านนี่หันบุริตะแงนเออมีงานหลายอย่างค่าแหนห่น่าเด้อติดต่องานเด้อร้างเด้อเออเอาว่าวเบิ้งค่าสรางค่ามือโตเกาะเฮือนคั่วหันสิบสร้างใหม่ใม่เลยนี่ นี่เลยชางใหญ่ดงยาวๆยาวจริงจริงไอ้ตวนี้แฟนลานนะมาเสอะบ๊อบอไม่นี่เลื้อจะกเลื้อจะกเลื้อจักแผ่นหนิเลื้อสิบแผ่นสิบแผ่นนั่นโบสร้อยก็ได้เอาใหม่เอาใหม่ตัวนี้เลยเฮ็ดตังเลยเอาใหม่ตัวนี้เลยตังเลยเออเพราะว่าเพราะว่าสิบแผ่นนี่มันมันมันจะเหลืออยู่แล้วเข้าปะมันขั้นขั้นในสร้อยกับโบเกินโบเกินไปแผ่นสองแผ่นดอกเพราะว่าเป็นอย่างที่ว่านั่น เขาอยากเขาอยากใส่เนี่ยเขาอยากแอมขึ้นมาเนี่ประมาณอาหารแพนหรือซีแพนแล้วมันเหลือนอันนี้มันเหลือแล้วเขาเสียดทางตั้งนี่นี่ตัดใส่ทางตั้งน้อยนึงนะตัดอันนี้ใส่แล้วบนกลางที่ว่ามันเป็นปองห้างร้ายน่นกะเขาก็จังใส่ไม่เส้นเอาประมาณเส้นหนึ่งสองเซ็นนี่สินะช้อยมันจะมุดช้อยโบลายมันจะโมยาดเชี่วยวอีกคั้นไปช้อยแบบเพือนเพื่อนนี่ยากได้ไปเบิ่งตัวน่ะฮันพอแห้งแล้วช้อยแล้วลมันฮะ ลานห่าบอกว่าใส่ไม่พาดเสลานี่จะเอาลานหาอยู่เอ้ยโอ๊ยอะไรดอกเอาลานนึ่งซะลานนึ่งคือการกับต้นนั้นนั่นแหละอ่าเพราะว่าตัวนี้มันก็สชง่ายกว่าตัวนั้นตัวหนึ่งก็คือว่าซอยใหม่โบราณบ่บอ้ซื้อแทนดอกเอาดิเด๊ฮะชาวเอาเอาไม่ก็เตแ้แม่นแม่ไม่อันนี้แหละบ่ต้องเอาแบบนี้แหละเอาแบบเพื่อนรังนั้นเลยเอาเสาไม่อันนี้แหละมันจะโมยากเอาแบบง่ายๆเอา เอาใหญ่งไปมีเลยซองกันแล้วก็พ่อแหละเอาเจ้าหน้ามให้บ่เอาไหมยังเพิ่มอีกเอาไหมสิแปดบอกเรื่องหาคุณซิปเอาเพิ่มทักเสน็จจะไล่บ่สิบเอ็ดคืนไปสร้างให้เลยยานกับพ่อไหมไหมสินัวนั่นหรือบ่บอกให้เราสร้างอีกสร้างเลยนี่มยังเตินเช่นเดียวนี่เออนั่นดิซองกับต้นนี้ใส่คันใด้บ่บ่

โบโบมันขี้ไล่พ่อใส่สองทันใส่ใส่แบบเพื่อนคนนั้นแหละเอาเอาง่ามนะโบเอามาง่ายนะเพื่นจ้างแหละเอาง่ามนะฮะบโบโบเป็นยังคอแต่ว่ามันง่ามกับพ่อเอาก็เอากับโบโบปาดไม่ขึ้นสูงร้ายเห็นบอกเอาก็เห็ดไม่แต่ตามเอาแบบคอแต่วันเป็นสองทันนะนะาซ้ำนี like dance dance ่ก็ได้คว่ำหางมันนะ บ่เอาตุ้งคันมาสูงเป็นคืบแล้วใส่น้อยนึงก็ได้แล้วใส่ทางนอนเอาใหม่ยังไรเลยไปขอกันไล่ไล่แล้วมาเลยสิไปสั่งให้เลยไล่เลยเอาสิไปือมาเลยไล่จับจอบจับก็คือไล่ตะปูเลยโอ้ตะปูวันนี้เขาซื้ออีกเอาอีกบอกเมื่อวานนี่เขาซื้อเงินเนจ้าให้แสนหนึ่งเออเขาซื้อตะปูตะปูลังค้า่นะบอยังบอกพ่ออีกเออจะซื้อแสนหนึ่งบอได้เงินเจ้าให้เมื่อวานเออเออแล้ววันนี้ สิบเซนบ่ไม่ยังสิบเซนใส่แผ่นแต่จะเอาไมเทลีนเป็นฝานี่แล้วไม่ที่แปดด้วยเป็นฝาฝาไม่แเออตัวนี้แหละมันมันเหลือหลายเลยตัวนี้เลยแล้วก็ถ้าท่านเขาใส่เขาใส่ตัวแผ่นใหญ่นี่มันก็ชุ่มมันเหลือเด้นี่มันก็หลายแผ่นอยู่เด้เห็นบ่เขาตั้ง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 ใส่ห่างๆกันแหละตัวกลางมันน้อยแหละเขาใส่ไม่เซนแล้วไม่เซนน้อยนึงเลามันจะงามนะ ไม่แป้นนี่สั่งมาประมาณแผ่นหนึ่งพ่อบอกไม่แป้นนี่เห็ดนั่นเป็นลมนี่อืมฮะเป็นลมเป็นลมเออไป็นลมต้นนั้นบอกเอาเชฟจะสั้งแป้นมาสองแผ่นเนาะต้นนั้นก็แป้นหรือวป่าแม่นบอกเออเห็ดกันใดบอกเออเห็ดกันใดบอกใช่เลยมีชาแผ่นชาแผ่นที่สั้นหมเลไม้เรือครับกระตับเด้นี่ตัวนี้เด้นี่ตัวนี้ แล้วก็นั่นสองตัวนั้นก็ะสองหกเด้งผลต้หนหญ้าผลอ,อีกเด้เนี่ิอยู่ผลนนะเห็นแล้วเด้ฮะตัวนั้นก็ะสองอ่ะเป็นซี่เป็นหกเป็นแปดเป็นสิบพอ่อบ่ะไ้เลยพ่อยู่เนาะอืมมีแต่เอาไม้แป้นจากแผ่นนี่นไม้แป้นสองแผ่นเนาะมาแล้วมามาเช่นเด็กม่เช่นเป็นไม้กอ้อนไม้ก้อนนั่นนึง เนขั้วเลยประมาณห้าเส้นหเนี่เยหเซ่่เปา็แปยังยังน้อยรก็กไม่แปดองแผ่นนี่่เออไม่ไม่เอาไม่ไม่ไม่สี่แปดแปดไม่สี่แผ่นเอาบงเอาไม่สีไม่สี่แปเส้นอคุณชาวนชองเส้น ไม่ไม่สี่แปดแปดโตรากาไม่ไม่แป้นนะสองเออยาวหาแมตต์เล่นเนาะตะปูนี่เอาเพิ่มบ่ตะปูย่างบ่ตะปูหน่อยอตะปูน้อยรากาอาหารกินอีกคอยหูได้ช่างเป็นไข่เลยคอยหูได้เป็นยังไลคอยหูท่านได้เป็นไข่เียได้หายให้เราเนี่ยหายให้เราเนี่ย เพิ่นเปดนกำลังแล้วฮันเมื่บ้านเนี่ยซื้อปันนิ่นเออแต่ชาวนี่ซื้อปันนิ่นให้เขาิดนอกอืออืือนี่เกล็บแคลลุบบเกล็บแคล่ากล้นบอกนี่เงินจ้ะเอาไว้ลดอะปาผิอไว้ลดหใจอันมิเต่่านั้นน้อยเนาะเออลังกระสีได้เนาะไม่ไ้เนาะลังกระสีนี่เหลือจากแผ่นนี่ หมดแล้วว่าตรงเงินขั้วนี่ไปสร้างเขาเหยียบสองแผ่นสามแผ่นเขาจะเหยียบไปบ่เขาไปเหยียบดอกเอาตัวนั้นะสามแผ่นให้รังโนเลยไปียจะไปยบ้าเจจะอะกรกคลอยมน่จังแมทนี่สองหลอกจังแมทนี่สองหลอกนี่หซเมตรเนาะซี่เมตรมันบอก ก็มันชอกีชอีเเต็มมันอันห้องหนึ่งเลยห้องหนึ่งสองเมตรหนึ่งห้องครึ่งพอดีห้องครึ่งพอดีงามห้องหนึ่งมันหน่อยไหมก็จกอกนี่ห้องหนึ่งกับครึ่งพอดีระยะไม่ยังซ้ำเก้าบอขันห้องนึงกับครึ่งก็ซ้ำเก้าะลยเพราะว่ามันใส่บรลายตุกเพราะว่าใหม่มันใหม่มันหาเม็ดได้ไอหาเม็ดดีกว เขาตัดเครื่องใส่ใส่สองมนหาใส่สองแมนหาตัวหนึ่ง้อยูสองเซนกับพอดีเน่ย่าออกมาอกสองม่นหาตัวหนึ่ง้อยูสองเสนแปตัวในยอลยเ่ออกนอกหันสเมตรเหรอลังค่ามันเลยมาหาสิเนเป็นสองม่รหาเอเพราะว่าใหม่มันหาแ,นนแมทตัดเครื่องเลยเอาโมเมนต์้างหักไล่เป็นยูรอก <c oughs> <c oughs> เห็นดนหลายลังอย เรือลายโ <c oughs> บได้ได้เรือลายบ่ได้ได้ลงังคาเนี่ยเขามันคั้นเขาบ่าเหยียบลังคาแบบนี้ไฮกะเอาลางังคาธรรมดาเนาะ <c oughs> เออ <c oughs> เดี๋ยวเขาจะถามมึงก่อนว่าเขาเหยียบบ่เออพี่น้องเงินเนาะ <c oughs> เดี๋ยวบริจะไปถามมึงว่าเพิ่นเพิ่นเหยียบบ่หรือว่าในใดพี่น้องเงินเออเบิกเงินนี่บ่ช่างเบิกบ่เงินฮะเอา,อา,เอาประเดียวเราไปยังแล้วมืออื่นเพิ่งเอาประเดียวเราไปยังตัวนั้นล้างนึน่งนี่ เงินเงินเจ้า5กะเบิร์หาแสนมันบอกเบอร์หาย8ล้านก็เป็นเป็น9ล้านเท่นนนา,นทานก็นั่น9ล้านท่านกันคั่ว9ล้านกัยังอยู่8ล้านหา,หา,นหายัง5เซนมันละฮะเอา5เซนบ่ <im itation> เออแป๊บหนึงเด้อไปเอาเงานินก่อนสักเอาเงินเหลืออยู่10 10ปลายล,า <im itation> ล้านเพีองเนาะเพราะว่าสิจ่ายค่าสร้างแน่เพียนเนาะการย่างพอดีทุาา่งทุ่ง <im itation> ไทยเพีองเนาะ <im itation> เบิ้งน้ากันนี่แหละเคื่อนสาปานี่เต็มระบบแห้งเลยี่เคื่องสปาไปน้อง <c oughs> <c oughs> แบบสุดเลยสุดจัดเลยมีแต่เครื่องแบบสาภาพดีทั้งนั้นเลยไปน้องเนาะของสาปานี่แต่รังค้านี่กับบุฟเว่าเขาจะเหยียบหยบอยโบงั้นโบมันใจี่น้องเนาะแต่เดี๋ยวถามเบิ้งก่อนเพราะว่ามันหน่อยแหละมันเขาไ่อยากเหยียบหอมันต้องเหยียบแบบประมันสิฟซาแผ่นกันเมื่อนะไปน้องเลย <c oughs> อ่าสร้างสิบเบิร์กห้าแสนบอกย่างพอดีเป็นย่างแปดล้านเนาะอลงจนคนขั้ว มาเก่าล้านได้เงินเงินโบพอได้น้ำป่อยนี่เงินเงินทั้งหมดนี่ก็มีแต่เงินสีใจค่าสร้างเฮ็ดเงินอะไรพี่น้องเนาะนี่พอดีมดเงินชาวปลาพี่น้องเดี๋ยวยังสีไปสร้างใหม่พี่น้องเนาะแต่ว่าผู้ใหญ่จะบุญเพิ่นฝากมาเติมอีกพี่น้องสร้างใหม่เพิ่นฝากมาเติมเก่าพันเก่าพันปลายแหละแต่ว่าบังก่อนขันเฮือดเหลือเท่าไรเหรี่รี้แจ้งทางผู้ใหญ่เพิ่นหนึ่ง สองสาม้า,านับเบอรไงนับก่อนเด้อเสือราวบั่เอ้าบุคบดอกยิ้มยิ่มยิ้คริบมยิ้อบอ้่ยิ้มยบ้มยิิ่ิ้้องไปิ้มยิ้ิ้มยิ้ม้มยิ้มย้ิ้น้ิ่น ทำไมเชลเชลล่โอ้ซื่อน้ำกินกับเชลล่มาเบิดเลยเฮื่นมโตเป็นอยังยังเป็นคนอันนเองเฮ้ยโอ้ยวันนี้แต่เช้านี่แสนนึ่งแสนนึ่งเด้อโอ้ล่างกายอยัางไงหมดเท่านั้นหมดเท่านั้นเด้อโอ้ย้างมันกลิ่นมันกลิ่นเองเพื่อนได้บอให้เขากินเออโอ้ยเอาเข่าให้สอบนึงแหละเอาโอเคสันตามมังคุงอะไรเบ้างจ้างมันบุ้ยมันกินดอกในบ้านนี่ผู้สาวบมาหลายๆหนึ่งได้ เพื <54. S 2> ่อนชาวหางไม่ห <Kad> ม <ons cción> ้บอ <collar> <cells> ึดดอกแถวบ้านนี่นี่เห็นบอลพู้ติดต่อกันนี่เห็นบอลนี่พอลามนี่นี่พอลามกันนี่พ่าลามอยู่นี่เลยเออเอาโซ่คืนแสนหนึ่งก็ใจเออพ่ออยู่บนี้จะถือจะซื้อซื้อยังไงตะปูแสนหนึ่งบ่โดยอืตะปูจักรโลมเชสาวนี่เชิญนะฮะแต่ว่าหายเลยจ้าไง ตรื่อนตรงาไฮฮตอตนแงวันนีเอตอนแรงวันนี้เดี๋ยวไปจะไกลแล้วค่อยให้แล้วตอนแรงวันนี้ฮะเมื่อวานเขาให้แล้แสนนึ่งบอสมยอาไวซื้อปตาบอสองโลสองโลตะปูตอกช้นกระซีนี่วะปอบโพหลายเนาะ จ็ดโลเจ็ดโลเออเฮ้ยโบเป็นอยังดอกดอกไอ้ชื่อเลยเขาหยอกใช่ไหซื่อเอ้ยฮาเป็นคนมาหยอกยัดถือสาได้เอฟซีเลยเนาะคนที่เบืองโดนจะหัวบิลีมักหยอกแต่คือเนี่ยแหละคือของเสาคอนดอกคอนด้าให้บอกอ่าเงินเหลือบิลีกับถามผู้ใหญ่เพื่อนว่าเสียเฮ็ดอะไรกันผู้ใหญ่เพื่อนว่าเอาไปซื้อเครื่องนั้นเล่าบิลีกับไปซื้อแต่ว่านี่คือสีเหลือดอกต้นนี้เฟิ่งชงพี่อนเอาไงเดี๋ยวจะไปสร้างใหม่ก่อนเอาเขาไน้เลนี่นี่ค่าสร้างกันนี่เท่าไรนี่นี่ก็หาล้านนี่ ห้าล้านเนี่ยแปดล้านของเพิ่นยังแปดล้านพอดีเลยเดี๋ยวยังเติโตซื้อไหมครับโตเฮ็ดไหมป้าไปกินเบียร์ป่ะเพราะว่าสร้างป่ะได้เงินลายเลยเห็นอะไรเวียกเออธรรมดาเลยเห็นอะไรเวียดกาหลีเยอะลายเวยร์ล่างเลยแหละพอดีเลยเฮาทากินน้ำช้างแล้วนี่แมนเงินเพิ่นบดเลยนี่เห็นในบ่อนี่พอดีเลยนี่เงียบเลยอย่างเง้ยเอ้าเดี๋ยวข้าเจนกันเดี๋ยวจังว่ากันพี่น้องเดี๋ยวไปสั่งไหมสั่งยังไงเพิ่นก่อน เออยังคิดว่าลูกเมียอยู่เออเอาสำหรับคลิปนี้วิลลี่สิคอหยอกนะอย่าไปคิดยังหลายเด้อเด้อ้ยเราหยอกข่อยเป็นคนมักหยอกนะไม่นอนแบบซีเรียสหลายประเด็นเพราะว่าบางคนเขาเบิ่งคลิปข่อยพวกนี้จะบุญเบิ่งบางคนน่ะคนที่เพิ่นบุฮหูจ้างนี่ใส่ใจข้อข่อยน่ะแปลว่าเขาจะเาสิคือข่อยว่าจริงนะสินะเขาสิค่าแบบว่าข่อยนี้ว่าเอาจริงว่าเอาแท้บุแม่แต่ข่อยเป็นคนมักหยอกใช่ปะเขาไม่เธอข่อยหยอกจ้าเคยแซ่แห้งข่อยหยอกเล่าแห้งเบาเบาเลยเกลเซ่นะ คอยหน้าต่างจากคนอื่นคอยเป็นคนที่มักหยอกโอเคเด้อป่าเด้อเอาเอาสบายดีสิแน่สบายดีดยหางวาาา่วมากขาเด้อแล้วเหมือนเด้อ